ตอนนี้ท่านประธานท่านกำลังจุดธูปปักเครื่องบูชา เราชาว จังหวัดสุรินทร์ทั่วทุกสาริฐานว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์คณะผู้บริหารจังหวัดสุรินทร์เข้าปีใหม่ไทยในวันขึ้น1 ค่ำ เดือน 5 ปีใหม่ ในวันขึ้น1 ค่ำเดือน 5ของทุกปีเสริมสิริมงคลมหาบารมีให้กับชีวิต ครอบครัวได้ประกอบพิธีการบวงสรวง พลีสังเวยเป็นลำดับต่อไป
ในพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ของลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตา และก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์บุคลากรทุกฝ่าย และก็ทั้งในพื้นที่ตำบล นาบัวตำบลสวายตำบลประทัดบุตำบลพลายและพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทั่วทั้งจังหวัดสุรินทร์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณปณอุทยานพนมสวายทั้งสถิตท่านพระมงคลหรือหลวงพ่อองค์ใหญ่หลวงพ่อทองคำหลวงพ่อองค์ดำสถูปหลวงปู่ดูลย์อตุโล อติรูปเหมือนหลวงปู่สูมีรอยพระพุทธบาทจำลองวิหารเจ้าแม่กวนอิมต่อหินศักดิ์สิทธิ์สระน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ปราสาท หินศักดิ์สิทธิ์ระฆังศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานใน ประดับอย่างอลังการโดยความศรัทธาของลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานในครั้งนี้รวมกับทุกภาคส่วนนะครับซึ่งปวงข้าพเจ้าโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานจัดงานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสส และก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายมา รินน้ำบอกกล่าวอัญเชิญเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอเชิญท่านมารับเครื่องพลีสังเวยและประทานความราบรื่นตลอดไปด้วยเถิดขอเรียนเชิญครับท่านต่อไปรินน้ำเลยนะครับหลังจากรินน้ำเสร็จแล้วก็เรียนเชิญท่านเข้าต่อทั้งเทพทั่วอนันตจักรวาลทั้งหลายก็ได้เรียนเชิญเชื้อเชิญอัญเชิญอาราธนามาในพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ของลูกหลานชาวสุรินทร์ในครั้งนี้นะครับ เดือนห้าปีมะสิงเป็นเวลา มหามงคลราศี ชาวจังหวัดสุรินทร์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เจ้าภาพหลักร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนประชาชน
ទៀនត្រួយបកាចាត់សមល្អដោយមានចេតនាសក្ការៈធ្វើបុណ្យឡើងភ្នំសវាយ
សុំទូអូនបងនៅឆ្ងាយដែន ចិត្តចំណងណែនធ្វើបុណ្យដើមឆ្នាំចូលខែចែកមានហែនកងងំសុំធ្វើបុណ្យជុំជាមួយនឹងអូន
បងគុំព្រួយចិត្តជាមួយនឹងអូនស្រីយើងធ្វើបុណ្យស្ថានខ្ពស់លើភ្នំសវាយក្រាបសុំធម៌សិរីមង្គលពីក្រោយសុំសាច់ក្តីល្អជាបំភព
ท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพร หัวหน้าส่วนราชการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางธัญพรมุ่งเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ในนามตัวแทนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนข้าราชการพนักงานและประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีขึ้นเขาสวายประจำพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ดิฉันขอนำเรียนความเป็นมาเกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้ดังนี้เขาสวายมีความสำคัญต่อชาวจังหวัดสุรินทร์คือเมื่อ วันขึ้น1ค่ำเดือน 5 ของทุกปี บรรพบุรุษของชาวสุรินทร์จะถือเป็นประเพณีหยุดงาน ซึ่งมีความเชื่อว่าจะต้องหยุดการทำงานทั้งหมด เพื่อพากันมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาสวาย เพื่อเสริมเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ประกอบกับวันดังกล่าว ถือเป็นวันปีใหม่ทางจันทรคติ ดังนั้นประชาชนในท้องถิ่นกันหยุดงานเพื่อพักผ่อนไปทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาสวาย ต่อมาจังหวัดสุรินทร์ได้เห็นถึงความสำคัญ ปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวจังหวัดสุรินทร์ได้ก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อบริการแก่นักท่องเที่ยว ตลอดจนจัดหาระฆัง จากทุกวัดในจังหวัดสุรินทร์จำนวน 1,070 ใบ และจากวัดสำคัญในกรุงเทพเพิ่มเติมอีก 10 ใบ รวมทั้งหมดเป็นระฆังจำนวน 1,080 ใบ เพื่อนำมาจัดเรียงไว้ทั้งสองทางขึ้นเขาสวาย ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะไปกราบไหว้พระใหญ่หรือพระพุทธสุรินทร์สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้เคาะระฆัง เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต ให้มีชื่อเสียงกระจรกระจายดังระฆังอยู่บนเขา จากความสำคัญของเขาสวายในข้างต้น จังหวัดสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์วนอุทยานพนมสวาย รวมทั้งองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ใกล้เคียง และหน่วยงานที่ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีขึ้นเขาสวายขึ้นเป็นประจำของทุกปี ซึ่งในปีนี้ จัดเป็นครั้งที่ 25 โดยได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม พิธีบวงสรวงพนมสวาย ขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาสวาย การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ทุกกิจกรรม ได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 4 ตำบลเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานและลั่นฆ้อง เพื่อเปิดงานประเพณีขึ้นเขาสวายประจำปีพุทธศักราช 2568 เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่าน ดร.ปกรณ์ มุ่งเจริญพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่1จังหวัดสุรินทร์ท่านรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านหัวหน้าส่วนและวิสาหกิจท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสองท่านท่านประธานสภา คณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์คณะผู้บริหารและทีมงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลนาบัว องค์การบริหารส่วนตำบลสวายองค์การบริหารส่วนตำบลไพลและประทับพี่บ้านพี่น้องชาวตำบลทั้ง4ตำบลที่อยู่รอบ เขาสวายและพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงที่เคารพรักทุกท่านครับครับผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีประเพณีขึ้นเขาสวายในวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับที่เขาสวายเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างนะครับตั้งแต่มีมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ เต่าหินศักดิ์สิทธิ์สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่อมาเมื่อปี 2518 ผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยนั้นก็ได้หลอมรวมจิตใจของพี่น้องชาวพุทธนะครับในการที่จะสร้างพระใหญ่นะครับบนเขาสวายตั้งแต่ปี 18 สำเร็จปี 2520 นะครับแล้วเมื่อปี 2523 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้รับพระราชทานชื่อพระใหญ่พระพุทธสุรินทรมงคลให้กับแก่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ได้มีการบูรณะครั้งสุดท้ายนะครับ เดิมพระใหญ่จะเป็นสีขาวนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าสุรินทร์เราจะเจริญรุ่งเรืองไปก็เลยประชุมผมเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพิจิตรบุญธรรมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็เลยมีการได้รับรู้ทราบ จากประชุมผู้เกี่ยวข้องก็ตกลงกันว่า สมควรที่จะเปลี่ยนเป็นสีทองเพื่อความเจริญรุ่งเรืองเนื่องจากฉากหลัง เป็นสีฟ้าถ้าสีขาวบางทีมองมาจากไกลจะไม่เห็นนะครับ พอเป็นสีทองเห็นเด่นชัดนะครับก็มีการบูรณะ สีใหม่นะครับแล้วก็บูรณะใต้ฐานพระนะครับมีการบริจาคจากพ่อค้าค้าบดีสุรการผมก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุนบูรณะฐานพระ จำจำนวนไม่ได้แต่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้ จารึกชื่อไว้ว่าเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนนะครับหลายท่านอยู่ในนี้ก็มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็มีการทำพิธีเมื่อบูรณะเสร็จนะครับผมก็ได้อธิษฐานไว้นะครับว่าถ้ามีโอกาสมีวาสนาก็ขอไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับที่พระใหญ่นะครับรวมทั้งเคาะระฆัง 1,080 ใบที่ท่านนายกกล่าวที่มาที่ไปแล้วนะ ก็เลยมีโอกาสนะครับอันนี้ก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะ เขาสวายแห่งนี้นะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่เนี่ยดูใกล้ๆกับเวทีแห่งนี้นะครับสถูปหลวงปู่ดุลท่านละสังขารเมื่อปี 2526 นะครับ 526 ด้วยอายุ 96 ปีนะครับ 74 พรรษา พอปี 2528 น่าจะเป็นวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมพระราชินีและก็พระบรมวงศานุวงศ์ หลายพระองค์นะครับได้มาที่บริเวณแห่งนี้แหละครับหลังจากนั้นจึงได้มีการก่อสถูปเก็บอัฐิของหลวงปู่ดุลไว้ที่บริเวณแห่งนี้ให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้ มากราบไหว้สักการะ ผมไม่ได้มาวันที่ 8 กรกฎาคม 26 แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านที่อยู่บริเวณใกล้เขาสวายแห่งนี้น่าจะได้มีส่วนร่วมผมคิดว่าคนคงมาเมื่อฟ้ามัวดินนะครับเพราะว่าศรัทธาในหลวงปู่ดุลนะครับแล้วก็มาชื่นชมบารมีในหลวงและพระบรมสานุวงศ์นะครับวันนี้ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับได้ร่วมสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาจึงสมควรที่จะมีการ สืบสานอนุรักษ์ประเพณีหลายท่านนะครับโดยเฉพาะท่านประกรณ์ท่านว่าเกิดมาท่านก็ได้มีส่วนร่วมในการขึ้นเขาสวายโดยพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆนัดกันหยุดงานอย่างที่ท่านนายกได้กล่าวไปแต่เมื่อสัก25 ปีที่ผ่านมานะครับทางราชการโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็องค์การบริหารส่วนตำบล 4-5 ตำบลที่อยู่รอบเขาสวายแห่งนี้ก็ได้ร่วมกันจัดอาจจะใช้งบประมาณส่วนหนึ่งนะครับของทางการแล้วก็พี่น้องจากงบประมาณจากการศรัทธาของพี่น้องได้มาร่วมกันจัดงานก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างปีที่แล้วกับปีนี้ก็มีการจัดงานทั้ง3 วันตั้งแต่เรามีงานตั้งแต่วันที่ 28 แล้วนะครับแล้วก็วันที่ 29 วันนี้พรุ่งนี้ก็ยังมีการวิ่งขึ้นเขาสวายต่อไปก็อาจจะมีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่เป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวจัดกิจกรรมและท่องเที่ยวโดยท่องเที่ยวที่นี่มาดูดาวที่เขาสวายเมื่อเร็วๆนี้ทีมท่านสจนะครับตอนนี้ก็เป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุรินทร์เราก็เอาจักรยานมาแข่งที่นี่ผมก็คิดว่าอาจจะมีกิจกรรมต่อเนื่องอีกหลายต่อเนื่องนะครับเพื่อให้คนได้มากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาสวายไม่ใช่แต่วันที่1อย่างเดียวก็มีไปตลอดปีแต่วันที่1ทุกคนครับมีนัดกันครับปีนี้ปีหน้าก็คาดว่าเช่นเดียวกันนะครับทางท้องถิ่นเราจะได้ร่วมกันทางพี่น้องกำนันพี่บ้านนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้ก็ได้ช่วยกันรวมทั้งส่วนราชการด้วยนะครับต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดประเพณีในวันนี้โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เป็นเจ้าภาพหลักแล้วก็อบต.อีกทั้ง4แห่งที่อยู่รอบแล้วก็ทางหน่วยงานสถานศึกษาโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่ได้มาสนับสนุนเรื่องนางรำนะครับเจ้าของสถานที่นะครับอุทยานวนอุทยานเขาสวายแห่งนี้นะครับวันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกับผมขอเปิดงานประเพณีขึ้นเขาสวายประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ
เชิญน้องช้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ท่านผู้ว่าลั่นของชัยแล้วนะคะผม ขอเสียงปรบมือด้วยครับพิธีเปิดงานประเพณีขึ้นเขาสวายนะคะผมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านชำนาญชื่นตาครับผม
ថ្ងៃជាវិលាក៏ល្អថ្ងៃនេះថ្ងៃជាវិលាក៏ល្អបានជួបជុំគ្នាបានជួបជុំគ្នាក៏ថាថ្ងៃលើងណភ្នំស្វាយកងក៏កើតណភ្នំស្វាយនេះឯងគីថាភ្នំហើយភ្នំស្វាយអូនេះឯងគីថាភ្នំហើយភ្នំស្វាយកំពូលកំពូលមានបីកំពូលកំពូលមានបីភ្នំប្រុសភ្នំស្រីរហូតភ្នំក្រល។